สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมที่ หน้างานอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาชมวิธีการ ต่อเจ้าตัวนี่เขาเรียกว่า C4 ใช่ไหม
ซีโฟ
C4 ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร
ซีแท็บเหรอ
U
ซีแท็บหรือซีโฟ
C tap C tap U tap อะไรนี่แหละครับ เป็น ที่ เอาไว้
ดักกิน
ดับกลิ่นนะครับ
ดัก
ดักกลิ่นนะครับไม่ให้กลิ่นมันย้อนนะฮะ ขั้นตอนก็ อันนี้เป็นท่อที่เรา มาจาก
กินล้างจาน
อ่างน้ำล้างจานนะครับ อันนี้ช่างก็กำลัง หาระดับก่อนใช่ไหม ตอนแรกแล้วก็ มันจะไปลงไปเข้าตัว3 นิ้วตัวล่างเนาะ
อืม อือฮึ
พอเราลองวัดดูแล้วเราก็ดินสอขีดฮะเดี๋ยวเราก็ตัด
แล้วก็ตัว
ครับ อาจารย์ลูกหมูต้องใช้ใบอะไร นี่เราให้
ใบตัดปูนหรือใบตัดเหล็ก
ใบตัดปูนนะครับใบตัดปูนดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเข้าง่าย
ใบตัด อันนี้ไม่ใช้ใบตัดเหล็ก ตัดแล้วก็ไปสอบ เป็นที่สวยงาม
เคลียร์ให้เรียบๆนะฮะ ไอตัวที่ลงมาเนี่ยเราไม่ได้ใช้ 90เนาะเราใช้เป็น45 2ตัวนะครับต่อเข้ากันอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วช่างก็ขัดอยู่ครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ผมไม่ได้ต่อตัวนู้นนะครับผมจะต่อ45ให้ดูครับมันจะใช้45 2ตัวเนาะ
อืม
45 2ตัว
อ่าฮะ มีกาวทันสมัยแล้วมีแปรงด้วย
อันนี้เป็นกาวแรงดัน
แรงดัน ปานกลาง
ก็พยุงไว้ภาคนึงเนาะ ให้กาวมันอยู่ตัว ขั้นตอนต่อไปแบบไหนต่อ หลังจากที่เราใส่
ต้องมี5 เซนก่อน
45ไปแล้วนะครับ45เมื่อกี้ตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่กาวเนาะนี่ตัวล่าง
ยัง
อย่างเพราะว่าเราเอามาทำแนวเฉยๆให้มันตรงกับ ให้มันดูเป็น เรียกว่า90ใช่ไหม
เป็นฉาก
เป็นฉากนะครับ
แนวตรง
พอเราต่อเสร็จเราก็เอาออก ถ้าเราใช้แต่ตัวนี้เฉยบางทีมันจะเป๋นะครับ เป็นเทคนิค จากช่างมืออาชีพครับ ทีนี้เราก็ ต่อตัวไหนต่อ
เอาที่แท็บ ที่
C tab นะครับ C tab เราใส่ฝั่งไหน มันจะอยู่รูปแบบนี้ใช่ไหม นะครับ อันนี้ตัด กี่เซน5 เซน
แบบตรงๆ
ทำไมเราต้องขัดกระดาษทราย
ให้กาวยึด
ให้กาวหอให้มัน ให้ท่อมันเป็นร่องๆแล้วก็ให้กาวมันยึดติดแน่นใช่ไหม นี่ครับเป็นเทคนิค อันนี้5 เซนเนาะ5 เซน ใส่เข้าไปครับ
นี่ก็เป็นเทคนิคเหมือนเดิม
เราก็แย่ไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งทากาว
เทคนิค อาชีวะ
แต่ตัว5 เซนเนี่ยเราทาเลยทากาวเลย
ทาเลยทาเลย
อยู่หน้างานก่อสร้างครับเสียงจะดังหน่อยครับ มีทั้งเสียงยักษ์เสียง เหล็กนะครับ ใส่ไปก็พยุงไว้แป๊บนึงฮะ ให้กาวมันเซ็ตตัวนะฮะ
นะฮะ
ต้องใส่ถุงมือด้วยใช่ไหมเพราะทากาวนี่มัน เปื้อนเนาะ
เปลี่ยน
มันเปื้อนมากเหม็นด้วยนะฮะต้องใช้ผ้าปิดปากด้วยนะฮะ ถ้ามันไม่ตรงตอนกาวยังไม่แข็งเราก็ดัดได้เนาะ ดัดบิดหาเจ้าท่อ ตัว3 นิ้วนะฮะ นี่ครับขั้นตอนต่อไปที่ว่าผมว่าจะต่อให้ดูนะครับแต่ว่าผมถ่ายอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ฮะ <laughs> อันนี้ก็5 เซนครับที่เราจะต่อ 4.5 เข้าหากันครับ
ปกติเราต้องเตรียมไว้เยอะๆ ตัว5 เส้นนะ
ลูกพี่ทำเร็วมากเลยท่านผู้ชมดูไม่ทัน
รีเพย์
<laughs> นะครับ
นี่เราก็ขัด
คลิปนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับช่างเยอะมากนะครับเพราะว่ามีเทคนิคการต่อการ ทากาวนะครับเดี๋ยวดูว่าวิธีทากาวที่ ลูกพี่ผมเขาคอยสอนประจำฮะ
อืม
เวลาเรายัดท่อเข้าไปเราจะไม่ต่อให้มันตรงก่อนใช่ไหม
อืม
เราจะบิด เพื่อให้กาวมันประสานกันในวงPVC นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ นี่ฮะแหย่เข้าไปแล้วก็ทำการบิดเนี่ยฮะเหมือนเราขัน
ปึ๊บ แล้วก็กด
เกลียวบิดเกลียวนะครับเพื่อให้การประสานของ PVC ข้างในมัน ยึดติดกันดีนะครับ
อ่า
สำหรับงานโครงสร้างใหญ่ๆตามตึกนะครับ
เทคนิคการต่อ 45 เป็น 90
นี่ฮะ
ดูเส้นมันจะมีเส้นนี่
ใช่เลย
นี่
ตอนแรกเราก็
อืม
ไม่ต้องต่อให้มันตรงเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่า
เราบิดหาเอา นี่ฮะ
นี้
ปึ๊บแล้วเราก็บิดหาเอา มันจะมีเส้นอยู่นะครับนี่ฮะ
มีเส้น ตรงเนี้ย เป็นตรงงู เป็นตรงงูจริงเลย
เป็นตรงจริงๆถ้า
ตรงงูจริง
แข็งเลยอะ แข็งเลยอะ
ตรงงู ตรงนี้
เอาตัวใหม่อะ
ตัวนี้
ฮะ อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
เป็นแนว ตรงงู
ต้องระวังนะครับสำหรับ ท่านใดที่จะเอาลูกหมูมาตัดเหมือนช่างนะครับ ต้องข้อมือต้องแข็งนะครับ <laughs> เพราะว่ามันอาจจะมีการเกิดสะบัด
ไปด้วย
กันได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามา ลอง test ดูก่อนใช่ไหม
test
test ดูก่อน ยังไม่ทากาวนะครับ อันนี้เรามา test ดูแล้วก็บิดหาระดับให้มันตรงกับ ตัวท่อ3 นิ้วด้านล่างใช่ไหม ให้มันได้กลางพอดีเนาะ นี่ครับ
ไหน
ต้องใช้ค้อนด้วย
อืม
ช่างเหล็กไวๆนะครับ <laughs> แล้วก็ทำการไอตัวนี้เป็น3 นิ้วลด2 นิ้วเนาะที่มันมาเชื่อมต่อกัน แล้วเอามาทาบใช่ไหม
ถ้าแล้วก็ตัด
ไหนทาบอ๋อทาบแบบนี้นะครับ แล้วก็ขีดไปทาง ด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะตัดแล้วเราก็ต่อ นะฮะ ดูไปเรื่อยๆก็ไม่ยากนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลัง สร้าง บ้านแล้วก็จะใส่เจ้า ตัว ซีแทปนะครับ อันนี้ ลูกหมูมันเข้าไม่ได้เนาะ เราก็ใช้ลูกหมู เสร็จแล้วก็ ใช้เลื่อยนะครับ เป็นตัวเสริมนะครับ ลูกหมูมันเข้าไม่สุด นี่ครับการจับเลื่อย นี่ครับ เสริมเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง เขาจับแบบไหนนะ
ดึงเข้าตัว
ดึงเข้าตัวไอ้ทางที่มันเป็นเขี้ยวนะครับนะฮะทางที่มันเขี้ยวเราเอามือลูบๆดูฮะ ทางที่มันเป็นเขี้ยวครับเราจับทางเป็นเขี้ยว
กด แล้วก็ดึง
ครับ ทางที่เป็นเขี้ยวครับเข้าทางหาตัวเราแล้วก็ ตอนเราดันเราไม่ต้องออกแรงเนาะแค่ดันไปเฉยๆ ตอนเราเน้นในตอนที่เราดึงเข้าหาตัวนะครับมันจะกินง่ายนะครับแล้วก็
นั่นแหละ ตรง ตรง
มันจะตรงนะครับถ้าเราหันอีกด้านหนึ่งแบบนี้ ให้มันกินไปข้างหน้า มันจะหักนะครับ <laughs> เพราะเลื่อยมันจะหักง่ายนะครับเวลาดันไปแล้วมันสะดุดนะครับนะวิธีการ จับใบ เลื่อยตัดเหล็กแบบไม่มีด้ามนะครับ ก็เสริมเทคนิคให้เล็กๆน้อยๆนะครับ
เป็นเทคนิคและอาชีวะ
สำหรับ <laughs> ท่านใดที่เข้ามาชมก็ อย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ อันนี้เราก็จะเอาตัว อันนี้มาทำการ test ดูอีกครั้งหนึ่งครับ test เสร็จแล้วเราก็ใช้
เป็นเทคนิค
พอมันได้ระดับแล้วเราต้องขีดนะครับ
มาร์ค
ใช้เขาเรียกว่า mark ฮะ ดินสอแล้วก็ จะเป็นเมจิกก็ได้เนาะทาบ
เมจิกจะชัด
เพื่อที่จะให้เวลาเราทากาวแล้วเราต่อเข้าไปเราก็จะ บิดให้มันตรงรอยที่เราขีดไว้นะฮะ
ชัดแล้ว เป็นเทคนิคและอาชีวะ
ข้อดีตัวนี้เวลาถ้าเราใส่ถ้ามันอุดตันเราก็มาหมุนตัวนี้ได้ใช่ไหม มาหมุนทิ้งพวกกาก อะไรได้นะครับ ใส่ไปแล้วเราก็บิดหาที่เรา mark ไว้นะครับ นะฮะ ให้รอยดินสอที่เรา mark ตรงกันนะครับ อาจจะ เยื้องๆนิดหน่อยก็มันอยู่ที่ประสบการณ์ช่างนะครับบางทีมันจะไม่ 100% ครับเรา mark ไว้เพื่อให้เห็นแนวทางครับ
พอได้แล้ว
เราต้องเอาปรอทน้ำนะครับมาวาง เสร็จแล้วเราก็ดันขึ้น เพื่อที่เราจะหาว่า เราจะต้องการต่อไอตัว2นิ้วที่ลงมานั่นกี่เซนนะครับ ให้มัน slope มาทางผมนะครับเนี่ยที่ผมนั่งถ่ายอยู่เนี่ยมัน slope มาทางนี้น้ำมันไหลมาทางผมนี่ครับ นะครับอีกไม่กี่ขั้นตอนก็จะเสร็จแล้วครับถ้าเป็นผมต่อเองนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อหนึ่งตัวนะครับ <laughs> นี่ก็ทากาวเลยครับผม เราทาใส่ตัวไหนก่อน ใส่ตัวด้านล่างก่อนเนาะ ใส่ตัวอันนี้ใส่กาวจริงแล้วนะครับ หลังจากที่เราเทสไปแล้ว เราหาระดับหาอะไรได้หมดแล้วนะครับ ขั้นตอนเวลาเราใส่ตัวนี้คือเราต้องทาพร้อมกันทั้งหมดเลยใช่ไหม
พร้อมกัน
นี่ครับ ใส่ตัว45ที่เราทำเป็น90นะครับ ที่ถืออยู่เนี่ยฮะ เราจะทาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ทั้งสองรูนะครับ เราจะยัดพร้อมกันนะครับ
ข้างบนจะยัดก่อน
อ๋อใช่ฮะยัดใส่ตัว C-tap ก่อนนะครับ แล้วก็
ข้างล่างก็จะกดลง
ข้างล่างเราก็จะ ดันขึ้นนะครับนะฮะดูเทคนิคครับใส่ข้างบนก่อนนะครับ ดันไปแล้วก็ข้างล่างงัดขึ้นนะครับ นะฮะก็ใช้สองมือพยุงนะครับ ประมาณสัก10 วิประมาณนั้นนะฮะเพื่อให้มันกาวมันประสานกันเป็น ที่แข็งแรงนะครับ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมนี่
เสร็จแล้ว
ไอ้ที่โดไปทางนู้นคือท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่ามันจะ ไปเชื่อมต่ออีกห้องถัดๆไปนะครับ ถ้ามันมีห้องถัดไปนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ต่อขึ้นไปแล้วก็งอขึ้นมาแล้วก็ อุดไว้นะครับ เพื่อเอาไว้เราแย่เนาะ แย่ใช้อะไรมาแย่เวลาที่มันมีสิ่งอุดตันในท่อนะครับ
เวลาตัน
เราจะต่อโดไปประมาณนิดนึงครับ แล้วก็ชี้ขึ้นนะครับ แล้วเราก็ฝาอุดไว้นะครับ คือสเปรย์การ กันการอุดตันของท่อนะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนในไม่กี่ขั้นตอนนะครับ กับเทคนิค วิธีการต่อ
ซีโฟ
C4 เรียกหลายอย่างนะครับเขาเรียก
ดับสี่
C4 บ้าง
ซีแท็บ
C-tap บ้างนะครับ แล้วแต่ช่างบางคนจะเรียกนะครับ ก็เป็นอันว่าจบเนาะ ผมจะอธิบายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือครั้งแรกเราก็ต่อเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อเจ้าตัวนี้กับตัวนี้ C4 ตัวนี้กับตัวนี้เข้าหากันนะครับเนี่ยฮะ เข้าหากันแล้วเราก็ ต่อเข้าไปที่ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือต่อตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะ ขั้นตอนที่4สุดท้ายก็คือต่อเนี่ยฮะเจ้า ตัวนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ สำหรับท่านใดที่ ไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูอีก 2-3 รอบนะครับ ดูบ่อยๆมันก็จะชินแล้วก็จะทำได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ ก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์
แชร์
กด Subscribe แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม